เห็นอะไรไหมนั่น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 เราไม่เคยเจอขนาดนี้นะเพื่อนๆโอ้โหเราดีใจมากเลยเพื่อนๆดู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 สิดูสวัสดีจ้าเพื่อนๆก็เห็นหน้าใส่หมวกอย่างนี้แล้วจ้าเพราะว่าจะเอาไว้ที่รถไม่ได้กลัวมันหายจ้าวันนี้มาคนเดียวเพื่อนๆ <laughs> เจอเห็ดนี่มัวแต่ตัดขาไม่ได้ต้องเก็บไปตัดที่บ้านแล้ววันนี้ไปลุ้นกันนะจ๊ะดิมันไม่มีไม่มีแสงนะจ๊ะวันนี้เราก็จะไปแบบรีบๆเนาะไปตามจุดที่มันเคยขึ้นนะจ๊ะแต่ดูแล้วเพื่อนทั้งเงียบทั้งมืดคงอยู่ไม่นานแล้วจ้ะเอาถุงเล็กๆมาเนี่ยด้วยความที่อยากมาดูเนาะเมื่อคืนฝนมันตกมันไม่ตกหลายวันแล้วนะจ๊ะที่นี่แรงมากจ้ะที่อื่นตกจนท่วมเลยจ้ะเพื่อนๆเขตเรายอมรับเลยไม่มีจริงๆจ้ะน้ำฝนนะตั้งแต่เรากลับมาฝนตกสองรอบเองจ้ะแล้วก็ตกน้อยด้วยเราก็แค่นี้ได้อยู่เนาะอ้วนเลยนี่นะจ๊ะเพื่อนๆมันก็มีสารพัดตัวที่มันจ้องมากินอยู่นะมาเพื่อนๆดูดิอันนี้นี่เพื่อนดูดิโอ้โหโอ้โหยุงมาเลยอะเพื่อนดูดิอืมเราตัดเอาเนาะใหญ่อยู่นะจ๊ะนี่อวบเชียวดูช่องเราก็เห็ดจะไม่ไม่เยอะนะจ๊ะเพื่อนๆดูดิเก็บเก็บเก็บเอานะไม่ใช่ไม่เอา <laughs> นี่อุ้ยมันหักแล้วเอาไปด้วยนี่เพื่อนพอได้กินอยู่นะมันอร่อยอยู่นะอย่างเงี้ยวันนี้ขอตัดนะเพื่อนนะเห็นไหมเอาไปกินแหละเราเพื่อนเห็นปะมันจะได้ดอกประมาณนี้นะมันมีคนมาแล้วเด้นี่ไม่ได้มีแต่เรานะจ๊ะนี่เพื่อนดอกประมาณนี้คนก็ก็รู้เยอะนะมันเป็นป่าชุมชนนะจ๊ะมาจ้ะมีคนมาแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกอันนี้เขามองไม่เห็นเนี่ยที่เราปิดไว้นะ นี่เพื่อน ดอกเล็กก็เอาแต่ไม่เดี๋ยวไม่ได้กิน มันก็ไม่ได้เล็กเกินนะ มันโอเคอยู่แบบนี้เจียวไข่อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ นี่ เห็นอย่างนี้เจียวไข่อร่อยนะจ๊ะ นี้มันครึ้มนะ ยุงก็เลยเยอะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพื่อนๆดูขาดิ เห็ดขาแบบนี้เนี่ยมันอร่อยมากเลยนะ ปีนี้มันสมบูรณ์นะ เราใช้คำว่าสมบูรณ์แล้วกันเนาะ เราอย่าเอามีดตัดอะเดี๋ยวเราเอามีดตัดนะก่อนนี้นะ เพื่อนดูดิ อืม เห็นไหม นี่ เขาอ้วนมากเลยอะ อืม นะ มีอีกไหม ดอกนี้เล็กอยู่เดี๋ยวอู้ตายแล้วเพื่อนเรา เราไม่เห็นดอกนี้นะ ดูดิเพื่อน ดูดิ เอามา ตัดออกหน่อยนะ นี่จ้ะ ได้โอ้โหเพื่อนๆงามอยู่นะนี่ อ้วนๆเลย นี่อ้วนนะสะใจเลยจ้ะเพื่อนๆเพื่อนนี่ เห็นไหม พอได้อยู่นะ โอ้ยยุงกัด ยุงกัดครับ ยุงรุมเลยอะ นี่ เพื่อนๆดูดิ มองไม่เห็น เห็นมันขาใหญ่มากเลย นี่เดี๋ยวเห็นไหม เพื่อน ทากก็หิวนะ สารพัดตัวละหิวจ้ะ กล้องก็งนเงินต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะนี่นี่นะ มาทางนี้ โอ้ยมีตัวกินนะจ๊ะเพื่อน เขาก็ชอบนะมันเป็นอาหารเหมือนกันนะ นะ เห็นปะ มันเคยขึ้นอ่ะเนี่ยเห็นปะ ได้อยู่นะเดี๋ยวเราดึงเอา เพื่อนเดี๋ยวลุ้นด้วยกัน ขาอวบเลยจ้ะ เดี๋ยวหญ้าออกหน่อย ดูดิป่า มีแสงนิดๆ เพื่อนเห็นไหมแล้วก็นี่อีกดอก เห็นปะ เออ ขาอวบอยู่ นี่ นะ มาเพื่อนๆว่าไป นี่สั่นหน่อยนะ โอ้ย นี่จ้ะ ดอกมันนี่ นะเพื่อนนะ ตกขอบเลยถ่าย ขออภัยเพื่อนด้วยนะจ๊ะ มีตรงโน้นอีกเนาะเดี๋ยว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  เดี๋ยวรวมว่าได้กี่ดอกมามามาเพื่อนดู เห็นไหม นี่จ้ะได้ดอกเดียว นะนี่ดอกล้มอยู่ เพื่อนนี่ดอก เห็นไหม โอ้ย ขามันแบบอ้วนมากเลยนะ ดูดิอ้วนไหม อ้วนมากเลย แต่เยอะอยู่นะเพื่อนๆ นะ ปีนี้ไม่รู้เห็ดผึ้งจะขึ้นไหมนะ เอาเห็ดเหลืองก่อนแล้วกันเนาะจะดอกโอ้โหเพื่อนๆเล็กมากเลย มันดอกเล็กมากเลยเพื่อนเดี๋ยวจะเอาแค่บางดอกไปนะ เนี่ยมันเล็กเกิน เห็ดคะเนี่ย เพื่อนๆดูเห็ดอะไร เห็ดอะไรนะเห็ดไข่ เหมือนเห็ดไข่อะไรอย่างนี้ละจ้ะ ไม่รู้ว่าเห็ดไข่จ้ะข้างหินเลยนะจ๊ะ ข้างหินก็เกิด นี่ ขอเขาเรียกขอความร้อนไออุ่นเห็ดมันปูจ้า โขดหินเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะดูเขาเล็กๆปิดไว้ก่อนนะ ดูโอ้ยยุงกัดเราเพื่อนๆมาไม่เคยเจอไม่เคยเจอขอบอกไม่เคยเจอจ้าแบบนี้ไม่เคยเจอ อู้ แบบนี้ไม่เคยเจอ นี่นี่นี่เจอแบบนี้ครั้งแรกสะโอนหลาย มาเลยจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอตั้งกล้องได้ไหมนี่ ไม่ได้อีกแหละ ไม่ได้ไม่ได้เราอยู่คนเดียวเราต้องรีบจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยยุง ยุงครับยุง อืม เพื่อนยุงเยอะมากเลย อืม อืม เนี่ยจ้ะ สั่นหน่อยนะ โอ้ย เพื่อนดูอู้ นี่จ้ะ เด็ดเอา อืม อืม ดอกเล็กๆก็กำลังขึ้นจ้ะ มันกำลังขึ้นเลยเพื่อน ตัวกินก็มีนะจ๊ะ อ่ะมันเป็นอาหารเนาะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยว เนี่ย ขออภัยจริง มันยังเล็กเยอะอยู่นะเราก็จะเอาเฉพาะดอกที่มัน โตหน่อยเนาะเพื่อนๆอ่ะ โอ้ยยุงเอ้ยสะออนเราจริงๆเลยยุง <laughs> เพื่อนดูหมานจะเหมือนหมานหมานเพื่อนๆหมานมากเลยที่เดียวดูเลยจ้ะเพื่อนนี่ เยอะไหม <laughs> ดูเลย งามไหม <laughs> นานๆจะเจออย่างนี้สักทีนะ เห็นปะ มีอยู่กอเดียวอะ ว่าจะไม่ตัดอะอดไม่ได้จ้ะ ตัดแล้วกันนะ นี่เพื่อน ไปไหนแล้วเห็ด นี่ เขากอใหญ่มากเลยอะ กอมันใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราตัดนี่มันก็เหลือโคนบ้างนะเดี๋ยวตัดทิ้งไว้ที่นี่แหละ